เอ้าอ่ะแล้วเหรอ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับ MonGankstar นะผม วันนี้ก็ตามที่ผมเคยบอกในคลิป Payday นะครับ ก็คือแถลงการณ์นั่นเองนะครับผม ก็เป็นแถลงการณ์อะไรหรอ ก็คือตอนนี้ The Gankstar เราเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็จะมาแถลงนิดไม่นานครับแป๊บเดียว อันนี้การแถลงผมจะต่อจากคลิป Payday นั่นเองนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผม The Gankstar เราขอขอบคุณ ห้าร้อย Subscriber ด้วยนะครับผม เย้นะ ก็นี่นี่ห้าร้อย sub เห็นไหมห้าร้อย Subscriber นะผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ที่สัญญาว่าเออจะทำคอนเทนต์คอนเทนต์ให้ดีขึ้นนะผมอาจจะไม่ใช่แค่คอนเทนต์เกมนะผมเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผมหลังจากที่ ห้าร้อย sub นะผม The Gankstar เราก็ได้มีเอ่อ TikTok นะครับผม TikTok เออจะอยู่ข้างด้านหัวผมข้างๆไอ้ เดี๋ยวแป๊บนะผมเอาขึ้นให้ ปิ้งอ่า TikTok ผมนะผมก็ไป follow กันได้นะผมผมมี ไอ จี แนบไปด้วย ไอ จี เข้าไปทุกคนจะได้เห็นหน้าของผมจริงๆนะผมก็หล่อเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> หลงตัวเองว่ะเออ ก็ตอนนี้ The Gankstar เรามีทั้งสองแพลตฟอร์มนะผม TikTok เนี่ยผมจะลงคลิปที่เป็นไฮไลท์เล็กๆอ่ะช่วงแบบว่าลงเล็กๆ ถ้าอยากติดตามคลิปเต็มๆก็มาดูในนี่ช่อง YouTube นะผม YouTube Channel นะฮะก็เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปผมขอพุ่งเป้าที่พัน sub เลยละกันนะ <laughs> พัน sub เหรอ โอ้ยห้าห้าร้อย sub ครึ่งมาครึ่งทางขนาดนี้ผมก็ไม่หวั่นแล้วครับผมก็ยังทำคลิปต่อไปนะทุกคนถ้าวันไหนผมไม่ลงคลิปนะก็ขอให้รู้ว่าไม่ว่างนะครับผม <laughs> ไม่ว่างก็ไม่ว่างจริงอ่ะก็คืออย่างที่ผมบอกในหน้าปกเห็นไหมทุกคนนี่นานๆทีพี่จะลงคลิปนะครับน้องๆ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันก็ The Gankstar เราได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะผมการเปลี่ยนแปลงผมที่แท้จริงก็คือโลโก้กับธีมสีผมเปลี่ยนนะผมก็คือผมจะใช้สีสีเขียวกับม่วงนะผมเนื่องจากผมเกิดวันเสาร์นะทุกคนเกิดวันเสาร์ก็ต้องใช้สีม่วงให้ถูกชะตานะผมจริงสีเขียวไม่ถูกชะตากับสีวันเกิดเสาร์หรอกแต่ก็เลยเอามารวมกันสีมันจะออกแนวโจ๊กเกอร์นิดนึงก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันดูดีมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แย่นะผมคือผมไม่ได้แบบว่ากลัวคนด่าว่าเอ๊ะเป็นเกย์อ่ะชอบสีม่วงอ่ะไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่นะจริงอ่ะสีม่วงอ่ะมันแล้วแต่คนจะชอบเว้ยบางคนที่บอกว่าชอบใช้สีม่วงใช้สีม่วงเพื่อความมงคลของคนนะผมว่าผมเกิดวันเสาร์แต่จริงๆแล้วแต่ความเชื่อของคนนะแต่ผมก็เอออยากลองใช้สีม่วงดูอย่างเงี้ยว่าผมเกิดวันเสาร์มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้มันก็ไม่ได้ผิดด้วยนะผมมันก็ไม่ได้หนักหัวใครด้วยก็มานั่นแหละก็คือโลโก้ผมกับธีมสีช่องผมก็ยังธีมออกเขียวอยู่แต่ว่ามีมีสีม่วงเพิ่มมาก็จะได้แบบนี้นะผมเห็นไหม The Gankstar โฉมใหม่นะผมก็ก็ยังมีเหมือนเดิมบ้างนะผมแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือทุกคนยังเห็นอยู่อยู่หน้าคลิปแต่การเปลี่ยนแปลงคืออะไรผมใช้ตัวละครที่ทุกคนถ้าใครไปติดตามเฟซเพจอาจจะมีตัวละครนี้ถ่ายรูปตลอดเวลานะผมก็คือเขาคนนี้ชื่อว่า MonGankstar ผมก็คือผมเองนะฮะก็ที่ที่นั่งคุยผู้ชมอยู่เนี่ยเห็นไหมการ cast เกมทุกคลิปจะมีเขาออกตลอดเวลาผมก็คือตัวผมนั่นเองนะก็เห็นไหมเมาส์ยังเลื่อนอยู่โอเคก็คือ MonGankstar รับหน้าที่ออกกล้องแทนแทนผมนะผมก็คือผมจะไม่ใช้กล้องตัวจริงในการออกผมเลยจะใช้ตัวละคร VTuber ของผมในการเล่นเกมนั่นเอง <laughs> ก็ ไม่มีอะไรนะมีมีอะไรอีกวะไม่มีแล้วในเราไม่ได้จดสคริปต์ด้วยเราก็พูดสดๆอ่ะก็มีประมาณนี้กันเพราะ The Gankstar ผมเปลี่ยนนิดเดียวแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนเยอะเลยเดี๋ยวเรื่องลงคลิปก็ติดตามเรื่อยๆนะผมว่าบางทีผมลงคลิปผมไม่ได้แจ้งว่าลงวันไหนเพราะว่าผมจะลงก็ลงเลยนะผมมันจะถ้าใครกด subscribe แล้วกดแจ้งเตือนนะผมมันจะขึ้นมาด้านหน้าด้านหน้าของ YouTube ของทุกคนเลยนะผมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็พูดแค่นี้ก่อนละกันก็ต้อนรับ The Gankstar โฉมใหม่ของผมนะครับผมก็ต้อนรับตัวละคร VTuber ผมอย่างเป็นทางการเลยนะครับจริงๆ VTuber ผมเนี่ยมันออกมันออกไปสองคลิปแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเป็นหัวทองไงตอนนี้เป็นหัวแบบหัวดำปกติแล้วก็มันดูเป็นคนกว่าไง <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับ TheGankstar นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย